ศูนย์แนะแนวประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 1 ครุมุทิตากษิณานุสรณ์ ครูแนะแนวที่เกษียณอายุราชการ ปีการศึกษา 2563 นายสิริพงษ์ ภูลเทียบรัตน์ โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย นางรสนาสิริสวัสดิ์ โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัย 2 นางจุฑารส ตันวงวาน โรงเรียนศึกษานารี นางสาวสุนทรีบุญจันทร์ โรงเรียนมหันนภาราม และนางมนทาช้างโสภา โรงเรียนศึกษานารีวิทยา ร้อยดวงใจครูแนะแนวชาวเขต 1 ด้วยซาบซึ้งและบูชาคราเกษียณ ร่วมเชิดชูครูผู้สร้างผู้ภาคเพียร ร่วมเคียงข้างผู้เรียนก้าวสู่สังคม ครูผู้ให้ผู้ทุ่มเทเสียสละ ครูผู้มากวิริยะได้สั่งสม ประสบการณ์การแนะแนวได้ชื่นชม ได้เพาะบ่มต้นกล้างามมากมี ให้ศิษย์มีแนวทางดำเนินชีวิต ให้ศิษย์มีแนวคิดได้เต็มที่ ให้ศิษย์ด้วยใจอันปรารถนาดี ให้ศิษย์ได้โชคดีครูแสนสุขใจ คราเกษียณสู่เส้นชัยข้าราชการ ครูได้วางภารกิจอันน้อยใหญ่ ให้น้องๆได้สานต่อสานสายใย งานแนะแนวดำเนินไปได้ด้วยดี ศูนย์แนะแนวและครูในสังกัด ร้อยรัดร้อยใจรักมอบแด่พี่ ขอกราบคารวะคุณความดี ด้วยรักและผูกพันที่ได้ร่วมกัน อาราธนาคุณพระไตรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรไทยเทวฤทธิ์ทุกทิศฐาน อำนวยพรครูเกษียณอายุราชการ สุขสมหวังสดชื่นบานทุกคืนวัน โดย นายวิกรตั้งกิจเจริญพงศ์ หัวหน้างานแนะแนวโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์